ジェットジェットジェットマン、君の胸に。 Oh ジェットジェットジェットマン、 Let's go 飛び出せ。ジェットジェットジェットマン、君の胸に。 Oh ジェットジェットジェットマン、超人戦隊ジェットマン。
Asha210 นั้นมีอะไรบ้างในกล่องนะจ๊ะ มันเริ่มจากกล่องอย่างรวดเร็วฮะ ช้าๆนะฮะ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นใจร้อนนะจ๊ะ เปิดมาเป็นคู่มือฮะ เปิดมาเดี๋ยวนี้มี ที่ชาร์จ มีหูฟัง และไม่มีสาย USB นะจ๊ะ เบ๋ๆไม่มีฮะ สวัสดีเพื่อนชาว Step Geek นะจ๊ะ วันนี้เนี่ยเราก็มีมารีวิวด้วยนะฮะ ไม่ใช่ปิดสนิทปิดไม่สนิทเองฮะ เดี๋ยวไปให้ดู นะจ๊ะ ตัวนี้คือ Nokia Asha210 นั่นเองนะจ๊ะ แหมความพิเศษของมันก็คืออะไรบ้างเดี๋ยวมาดูเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะ ด้วยราคาเพียง 2,090 บาทเท่านั้นนะฮะ ในกล่องก็จะมีกล่องนะฮะ มีถุงพลาสติกฮะ มีคู่มือนี่ฮะแถมให้ แล้วก็ยังมีพวกคุณไม่สนใจอยู่แล้วฮะ มีที่ชาร์จแบตฮะ แล้วก็มี หูฟังฮะ ความน่าสนใจของมันก็คืออะไรมาดูกันรวดเร็วฮะ เดี๋ยวนี้วัยรุ่นใจร้อนนะฮะ เดี๋ยวนี้ต้องทำอะไรอย่างรวดเร็วนะจ๊ะ วัสดุข้างรอบๆเนี่ยเป็นพลาสติกอยู่แล้วแหละ 100% เพียงแต่ว่าข้อเสียมันคือมันเลอะง่ายมากเหลือเกิน นะเอามือมาจับแป๊บเดียวหนึ่งก็เลอะแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะ สไตล์สวยฮะ เราให้อภัยได้นะฮะ ข้างหลังก็มีลำโพงอย่างงดงามนะจ๊ะ สามารถเพิ่ม memory card ได้นะจ๊ะ แล้วก็ยังสามารถที่จะ ใส่ซิมได้ถึง2ซิมเลยทีเดียวนะ 2,090 จะคุ้มไปไหน แถมหูฟังเป็น 3.5 อีก เอาไว้ฟังเพลงสบายๆ เอาอะไรมาเสียบก็ได้สบายมาก ข้อเสียตรงนี้ฮะ หูฟัง เอ้ยไม่ใช่ ที่ชาร์จแบตฮะ มันกลายมาเป็นตัวเนี้ยฮะ ไอตัวเข็มๆมันนะฮะ ที่เราเคยใช้กันเนี่ยฮะ ของ nokia มาก่อนนะ ก็ซึ่งเวลาไปต่างจังหวัดก็ต้องพกไปด้วยนิดนึงละกัน เดี๋ยวนี้ก็คิดว่าคนก็คงใช้ nokia รุ่นเก่าๆน้อยลงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ หน้าตานะฮะ เป็นระบบแบบ S40 ฮะ จะต้องเห็นได้เลยว่ามันเป็น ระบบที่เคยใช้มาก่อนใน nokia ซึ่งทุกคนนั้นก็คงจะเคยเห็นนั่นเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะ ว่ามันเป็นอย่างไร ขออนุญาตลดแสงลงเพราะเห็นหน้าจอนะจ๊ะ เนื่องจากว่าหน้าจอนั้นเห็นยากเหลือเกินนะฮะทุกคนก็คงจะเห็นอยู่แล้วดีอยู่แล้วยิ่งน่าจะเหมาะสมกว่าเรื่องของฟีเจอร์การใช้งาน จะเห็นได้ว่าตรงคีย์บอร์ดนั้นมีไฟด้วยนะ สวยจริงๆฮะ เรียกว่าถือมืดๆเนี่ยดูระดับดูมีระดับและมีราคาเลยทีเดียว ตรงนี้มีปุ่ม Facebook ด้วยทำให้เราดูแบบว่าไฮโซขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะจ๊ะ แล้วก็มีปุ่มรับเข้ากล้องด้วย ซึ่งเจ๋งมากๆ เอาละวัยรุ่นใจร้อนให้อยากรู้ทำอะไรได้บ้าง มาดูที่เมนูกันเลยดีกว่าฮะ นะฮะ คงไม่พูดเรื่องส่ง message นะเสียเวลาฮะ Gift Gov เนี่ยก็คือมีตัว Gift ให้ใช้ด้วยนะว่า สามารถที่จะนำ Gift เนี่ยไปแลกเกมต่างๆที่อยู่ข้างในได้นะจ๊ะ รวมถึงยังมี Store ด้วยให้ใช้ซึ่งแน่นอนว่าจะต้องมีการเปิดซิมก่อนนะฮะเพื่อใส่ซิมลงไปก่อนนะฮะเพื่อเปิดการใช้งานหรือระบบแชทฮะซึ่งแน่นอนว่าเราไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปใส่ซิมแล้วก็มาดูเลยดีกว่าว่าเป็นอย่างไร เอาล่ะหลังจากเราใส่ซิมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าใน store เนี่ยนะฮะมันมีอะไรให้เราเล่นบ้างดีกว่านะจ๊ะ เข้าไปปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้ก็ลองเข้าไปเล่นดูบ้างนิดหน่อยแล้ว ก็จะเห็นว่าพอเข้าปุ๊บเนี่ยมันก็จะให้เรา ลงทะเบียน Nokia Account ซึ่งใครที่เคยใช้ Symbian มาก่อนเนี่ยก็คงจะมี ตัวของ Account Nokia อยู่แล้วนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับสำหรับเรื่องนี้ผ่านไปนะจ๊ะก็ยังสามารถที่จะใช้ Account เดิมได้เลยนะจ๊ะคราวนี้ก็จะเห็นว่ามีอะไรเต็มเลยนะมีอะไรเล่นเต็มเลยนะฮะ เนี่ย Linkin Park มี Line ฮะโอ้โห ฟรีดาวน์โหลดของ Line นั้นก็ไม่ยากฮะแค่เข้าฟรีดาวน์โหลดฮะว่ากดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีแถบดาวน์โหลดขึ้นมาไหมฮะ มีแถบดาวน์โหลดขึ้นมา เราก็รอฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะฮะกำลังมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะพูดถึงความชอบของคีย์บอร์ดแบบ QWERTY ก่อนนะฮะคือเนื่องจากว่าหน้าจอเนี่ยมันมีขนาดเล็กมากดูนิ้วนะฮะนิ้วคนเราเนี่ยเวลามันไปแตะหน้าจอเนี่ยมันก็ไปจนจะหมดอยู่แล้วใช่ไหมฮะ นั้นถ้าเกิดว่าเป็น QWERTY เนี่ยความแม่นยำในการพิมพ์ย่อมสูงกว่า Touch Screen นั้นจะมีอีกรุ่นหนึ่งฮะไอตัว Asha501 ตัวนั้นเนี่ยฮะ มันพิมพ์ยากฮะแถมคีย์บอร์ดมันจะต้องกลายเป็น3แถวแน่นอนสุดท้ายเราก็เลยเลือกตัดสินใจตัวที่น่าสนใจกว่าอย่างตัว Asha210 ตัวนี้ฮะแต่บางเกมก็ support กับการเล่น บนไอ้นี่จริงนะฮะเขาเรียกว่าบนหน้าจอ touch screen นะ ว่าบางตัวเนี่ย เราก็คงไม่ได้ซื้อมือถือแบบนี้มาเล่นอะไรที่มันจริงจังมากมายนักนะฮะก็เห็นได้ว่าสามารถเข้า LINE ได้จริงๆนะฮะแสดงว่าเล่น LINE ได้ นะฮะจะได้ว่า Store สามารถใช้ได้แน่นอนว่าเครื่องนี้ทีเด็ดอยู่ตรงนี้ฮะอยู่ตรงที่มันมี Wi-Fi เนี่ยฮะกด Setting ฮะ แล้วก็ไปที่คำว่า Connectivity ฮะไปที่คำว่า WLAN เนี่ยนะฮะหรือว่า WLAN เนี่ยแหละฮะก็สามารถที่จะเลือกได้เลยฮะอย่างของเรา ต่อเข้าอะไรยังไงก็ยังสามารถที่จะนำไปใช้ได้ฮะเป็นอย่างดีนะจ๊ะว่าการเล่นเว็บนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะฮะแน่นอนว่าราคาเพียง 2,090 บาทนั้นเนี่ย เราคงไม่ได้คาดหวังให้มันเร็วเหมือน iPhone อยู่แล้วนะฮะจะมาเร็วเหมือน iPod ก็คงไม่ใช่นะฮะเรามาดูกันซิว่าความเร็วเป็นยังไงเราไม่สนเรื่องเทคนิคหรอฮะกดให้มันดูกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะ เราจะเข้า StepGeekTV ให้ทุกคนดูฮะว่ามันมีความเร็วในการเข้าอะไรนี่ใช้ Wi-Fi เข้านะฮะ รอสักพักหนึ่ง รอแล้วรออีกฮะ ก็ต้องยอมรับว่ามันไม่มีทางเร็วเท่ากับ มือถือสมาร์ทโฟนอยู่แล้วนะฮะคุณก็อย่าเพิ่งไปคาดหวังเยอะคำว่ามันเล่นได้เนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้ว นะฮะ เป็นไงฮะนี่ฮะ สามารถที่จะนำมาใช้ เล่นเว็บไซต์ได้เป็นอย่างดีฮะ นี่ฮะตัว review asha210 เองก็เราก็ลงไว้ในเว็บแล้วนะฮะก็สามารถเข้าไปดูรูปถ่ายที่เราถ่ายเอาไว้รวมถึง ดีไซน์รอบตัวเครื่องว่าเป็นอย่างไรบ้างซึ่งขอบอกเลยว่ามันดูดีและมีระดับเหลือเกินนะฮะ ด้วยราคาเท่านี้ ยังสามารถที่จะนำไปใช้ได้โดยที่คุณ รู้สึกว่ามันคุ้มค่ากับการจ่ายเงินไปนะ คือ 2,090 โอเคเลยแต่จะมีคู่แข่งที่สำคัญก็คือ Lenovo A390 ตัวนั้นนะฮะที่ 2,990 แล้วก็เร็วกว่าหลายเท่าแต่เราจะไม่พูดถึงนะฮะเพราะว่า มันคนละระบบกันนะฮะแล้วก็จุดประสงค์ในการซื้อของแต่ละคนนั้นก็คนละแบบอย่างตัวเนี้ยเราซื้อเพราะเราชอบสไตล์แล้วก็ดีไซน์มันไม่ว่าราคาเท่าไหร่เราก็จะซื้อมันนะฮะมันสวยดี นะฮะเนี่ยก็ยังสามารถเล่นเว็บได้โดยการใช้ปุ่ม trackpad ฮะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปนะฮะก็จะมีเมาส์นะฮะใครที่เคยใช้พวก BlackBerry คงจะคุ้นเคยดีเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะฮะ ก็อยู่ในเกรดใกล้ๆ BlackBerry ฮะว่าไปหาข้อมูลมานะฮะว่า CPU มันเป็น1 GHz ด้วยนะฮะตัวนี้ไม่ได้เป็น CPU กะโหลกกะลาแต่อย่างใดนะฮะ CPU 1 GHz กันเลยทีเดียวเชียวนะฮะแต่ความเร็วก็เท่าที่เห็นนะฮะมันได้แค่นี้แหละฮะแต่ว่าการโหลดรูปอะไรก็ยังถือว่าโหลดได้นะฮะแต่รูปก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ในการบีบอัดข้อมูลนะฮะเพื่อให้เปิดได้เร็วขึ้นนะฮะ ก็จะเป็นเบราว์เซอร์ที่เราเรียกว่า Nokia Express นั่นเองนะฮะมันเขียนอย่างนั้นนะฮะเห็นเขาว่าสามารถบีบอัดข้อมูลได้เยอะนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มความเร็วในการโหลดได้นะฮะเขาว่าอย่างนั้นนะฮะที่เด็ดอยู่ เกมเราเล่นนี่ชื่อเกมว่า Stress อะไรไม่รู้อ่านไม่ทันฮะเมื่อกี้แบบจะเห็นได้ว่าตัวหนังสือเบี้ยวไหมฮะเพราะว่าขนาดหน้าจอไงฮะคือ Java เนี่ยจะมีขนาดหน้าจอด้วยว่าเนี่ยหน้าจอเท่านี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะ นะฮะมันอาจจะออกแบบมาตกขอบไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรฮะ แค่นี้ก็จะเล่นแล้วฮะ มีปัญหาอะไรนะฮะการควบคุมทิศทางทั้งหมดใช้ตรง trackpad นะจ๊ะแล้วก็ตรงเล่นเนี่ยให้ใช้ปุ่ม enter นะฮะเป็นตัวเล่น นะฮะ จ้ะ เป็นทีเด็ดเลยฮะสำหรับใครที่อยากเล่นเกมนั้นนะฮะนอกจากจะมีให้โหลดบน Store แล้วเนี่ยก็ยังสามารถนำ Java เก่าๆที่เราเคยใช้ในอดีตเนี่ยมาใช้ได้ด้วยนะฮะ เนี่ยฮะ ก็จะเห็นว่าเราเดินไปเดินมาได้เนี่ยฮะ เจอคนก็ต่อยมันฮะ เนี่ยแล้วก็ enter ต่อยมันนะฮะ ต่อยมันต่อยมันเนี่ยฮะ เนี่ยฮะ ต่อยต่อย นะฮะก็ยังสามารถนำเกม Java มาเล่นได้ฮะสำหรับใครที่ชอบก็ คงยังไม่ลืมอดีตนะฮะว่าสมาร์ทโฟนเนี่ยมันพัฒนามาจากรุ่นโหสมัยก่อนนี่ก็เราเล่น nokia กันมันเลยทีเดียวเชียวไปนะฮะ เดินเดินไปฮะกระโดดเย้งๆไปเนี่ยฮะเอาละนั่นก็คือการเล่นเกมฮะสบายมากฮะสามารถรัน Java ได้ แล้วรู้สึกว่าจะรันได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะฮะจะมีปัญหาเรื่องขนาดหน้าจอนิดหน่อยนะฮะแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกเกมนะฮะเป็นแค่บางเกมเท่านั้นเองนะฮะว่าจะพูดถึงเรื่อง My App นะฮะ แอปพลิเคชันอื่นๆเนี่ยยังมีอีกมากมายฮะนอกจากตรงนั้นแล้วยังมีโปรแกรมแชทฮะ คงเป็นแชท on Nokia นะครับมี Facebook แน่นอนว่าเป็นเบราว์เซอร์เหมือนเดิมฮะอ๋อเป็นแอปพลิเคชัน แบบเดียวกับ ที่เราเคยเห็นใน Symbian ต่างๆฮะไม่ได้เป็นตัวผ่านเบราว์เซอร์นะฮะ ซึ่งแน่นอนว่าเราไม่ชอบเอาซะเลยนะฮะสำหรับเนี่ยฮะเป็นอย่างนี้ฮะต้องบอกเลยว่า ไม่ชอบเลยฮะไม่ค่อยดีอย่างที่คิดเท่าไหร่นะฮะไปลองเล่นเองนะฮะเอาตรงไม่ค่อยดีเท่าที่คิดนะฮะ นอกจากจะมี Facebook แล้วเนี่ยทุกคนยังเห็นได้อีกว่ามันจะมีสิ่งที่ เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กนั้นครบครันเลยทีเดียวเชียวนะฮะไม่ว่าจะเป็น นี่ฮะ Twitter ฮะรวมถึง WhatsApp นะฮะและแน่นอนว่าเมื่อกี้เราก็โหลด Line มาให้ดูแล้วว่า มันมี Line ด้วยนะฮะ ขนาดที่เรางงมากคือหลังจากที่เราโหลด Line มาเนี่ยฮะคำถามคือ Line อยู่ไหนฟะ หาไม่เจอฮะแต่ว่าถ้าเข้าไปใน Store ก็สามารถรันใหม่ได้นะฮะไม่ต้องโหลดใหม่ก็กด launch ได้เลยเพียงแต่ว่า แล้วมันหายไปไหนฟะงงชะมัดนะฮะเอาล่ะคราวนี้เรามาดูเรื่องของการพิมพ์กันดีกว่าฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการพิมพ์นั้น เป็นเรื่องที่สำคัญฮะ QWERTY นะฮะแต่เป็นการ QWERTY ที่พิมพ์ง่ายเหลือเกินนะฮะเราจะทดสอบการพิมพ์ดูนะฮะวิธีพิมพ์ภาษาฮะกดฟังก์ชันตัวนี้ฮะแล้วก็กดตัว enter เนี่ยนะฮะ Sorry ฮะกด control ฮะ control ฮะเอาใหม่ฮะ เอาใหม่ฮะเรื่องของการเปลี่ยนภาษากดตัวนี้ฮะแล้วก็ control ฮะก็สามารถที่จะเลือกภาษาได้ฮะจะทดสอบภาษาไทยเป็นอย่างยิ่งเพราะภาษาอังกฤษนั้นก็คงปกติดีนะสมมติจะพิมพ์เขาทดสอบมาแล้วก็จะพิมพ์อย่างรวดเร็วฮะพิมพ์แบบไม่ดูปั๊บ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  จะได้เลยทดสอบ เห็นไหมฮะมันมีระบบที่สามารถที่จะ เดาเลยว่าเราเนี่ยจะเขียนคำว่าอะไร นะฮะทดสอบการ เห็นไหมฮะพิมพ์ปั๊บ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 นี่เรียบร้อยเห็นไหมฮะจะเห็นได้ว่ามันสามารถเดาคำได้อย่างแม่นยำมากๆซึ่งบอกไปแล้วใช่ไหมครับมันยอดเยี่ยมกว่าการมานั่งใช้ทัชสกรีนเยอะมากดังนั้น Asha 210 นั้นเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมมากๆสำหรับคนที่ต้องการใช้สมาร์ทโฟนแล้วก็ แบบราคาไม่แพงมากนักแล้วก็แน่ๆเลยมันขายสไตล์อยู่แล้วสีมันสวยเหลือเกินฮะ สบายมากๆครับเรื่องนี้อยากจะแนะนำทุกคนไว้จริงๆครับสรุปเลยดีกว่าฮะว่าทำไมต้องซื้อเครื่องนี้ง่ายมากเลยฮะหนึ่งเลยฮะมันมีวิทยุฮะ มันมีวิทยุฮะวิทยุเข้าทางนี้ฮะตรงนี้ฮะนี่ฮะ มีวิทยุแน่นอนมันฟังเพลงได้นะฮะมันลง JavaScript ได้เล่นเกมได้ฮะดู YouTube ได้ WhatsApp ได้ Line ได้ฮะ Facebook ได้ Twitter ได้ต่างหากฮะเข้าเว็บก็ยังได้มี Wi-Fi ต่างหากนะฮะ2,090 บาทจะเอาอะไรเยอะแยะฮะแค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆแล้วสำหรับราคา 2,090 บาทยังไงวันนี้เนี่ยตัวนี้ไม่มีอะไรจะพูดมากไปกว่านี้จริงๆนะฮะตัวอย่างภาพเดี๋ยวเราขึ้นให้ตอนท้ายนะจ๊ะหรือเข้าไปดูที่เว็บก็ได้นะฮะสุดท้ายนี้ต้องบอกเลยว่า เดี๋ยวนี้ในมือถือเนี่ยราคามันถูกลงฮะแล้วก็มีความสามารถเนี่ยสูงขึ้นฮะสามารถที่จะโหลดแอปอะไรได้มากขึ้นฮะก็ยังต้องยอมรับว่าเดี๋ยวนี้ nokia เองเขาก็ มีจุดขายของเขาอะฮะก็คือจุดขายเขาก็คือ เนี่ยอ่านภาษาไทยด้วยไหมฮะจุดขายเขาก็คือ เน้นประหยัดแล้วก็เน้นสีสันมากขึ้นนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงลำโพงก่อนไปแล้วกันเนาะ เปิดสุดแล้ว
ยาวนานเพียงใดที่เราต่างเคยผูกพัน ยาวนานเพียงใดที่เราต่างเคยแบ่งปันสุขและทุกข์ใจ มากมายที่เราเคย
นี่ก็ไม่ธรรมดาฮะเสียงค่อนข้างโอเคเวลากรอเพลงก็กดค้างไว้ฮะก็จะเห็นว่าเวลามันเร่งขึ้นมาแล้วฮะ
ไม่อยากให้เธอกับฉันหลงลืมเรื่องราว เธอยังจดจำได้ไหม ว่าครั้งหนึ่งเมื่อไม่นานเธอกับฉันนั้นรักกัน
ก็ไม่สามารถที่จะปรับ equalizer หรือว่าอะไรได้ทั้งนั้นนะฮะปรับอะไรไม่ได้เลยนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกว่าแค่นี้ก็พอแล้วฮะ จะเอาอะไรอีกฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฮะสวัสดีฮะ